ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการใช้งานออสซิลโลสโคปเบื้องต้นนะครับ ในนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Hantek นะครับ รุ่น ดี เอส โอ ห้าหนึ่งศูนย์สอง พี นะครับ สอง Channel ให้ความถี่ที่ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์จนถึง หนึ่ง จิกนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเปิดสวิตช์ที่ด้านซ้ายล่างนี้นะครับ เสร็จแล้วในการวัดนะครับก็จะมีสายนำสัญญาณนะครับ หรือที่เรียกว่าสายโพรบนะครับ จะเป็นหัวแจ็ค บี เอ็น ซี อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีปลายด้านหนึ่งที่ไว้สำหรับคีบนะครับ สายกราวแล้วก็ขอเกี่ยวนะครับของสายสัญญาณนะครับ เราก็ใส่แจ็ค บี เอ็น ซี ไปที่ช่อง Channel ที่เราต้องการ ในที่นี้เราใส่ที่ Channel ที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้สายสัญญาณวัดนะครับ ทดสอบสายนะครับ แล้วก็อ่านค่าเบื้องต้นที่ตัวเครื่องให้มาก็คือแรงดัน ห้า โวลต์นะครับ ดี ซี ที่ความถี่ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ เราก็คีบเข้าไปตรงนี้ครับเสร็จแล้วเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นก่อนอื่นนะครับ เมื่อกี้เราปรับค่าที่ตรงตรงนี้นะครับ ก็คือที่ x คูณหนึ่ง จะมี x คูณหนึ่ง คูณสิบ นะครับ เราปรับที่ x คูณหนึ่ง เสร็จแล้วเราต้องมาตั้งค่าที่นี่นะครับ ที่ Channel หนึ่ง ตั้งค่าสายโพรบให้ตรงกันตรงนี้นะครับ คือที่ปุ่ม เอฟ สี่ ให้เราทำการเลื่อนไปที่คูณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ออกจากฟังก์ชันโดยกดปุ่ม เอฟ ศูนย์ นะครับ เรามาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือทางด้านขวานี่เลยนะครับ เป็นการ trigger นะครับ ที่เราต้องใช้บ่อยก็คือเป็น volume level ตรงนี้นะครับ สังเกตดูเมื่อเราหมุนนะครับ จะมีรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ สีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีเส้นประสีเขียวไล่ไป ถ้าเราปรับมาให้โดนรูปคลื่นนะครับ ก็จะทำการ trig trig รูปคลื่นนะครับ ให้มีการนิ่งหรือให้เราสามารถดูค่าดูรูปภาพได้ เช่นตอนนี้ไม่ได้อยู่ในตรงสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ รูปคลื่นก็จะมีการสั่นนะครับ เราก็ปรับลงมาให้ให้อยู่ตรงสี่เหลี่ยมที่เราต้องการนะครับ ต่อมา horizontal ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าก็คือเป็นปุ่มปรับตำแหน่งหรือ position ขึ้นลง เอาโทษทีซ้ายขวานะครับ ก็คือนี่ครับตำแหน่งของการอ่านค่า อย่างเช่นขอบขาขึ้นตอนนี้ของเราจะไม่ตรงเส้นที่แกนได้แกน y ที่ศูนย์นะครับ ก็ให้เราปรับไปเพื่อให้อ่านง่าย เราก็เลื่อนมา อันนี้ครับ ผมก็ปรับมาตรงตรงนี้นะครับ ก็จะได้ที่ตำแหน่งที่ศูนย์เสร็จพอดีนะครับ ที่เริ่มต้นที่ศูนย์ขอบขาขึ้นนะครับ เพื่อให้อ่านง่ายในการอ่านรูปขึ้นนะครับ ตรงนี้ ส่วนค่าเวลานะครับ ก็จะมีปุ่มปรับนะครับ ค่าเวลาในกรณีที่เราต้องการ รูปที่เราต้องการนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ปรับขนาดของรูปคลื่นในหนึ่งรูปคลื่นให้มีการแคบลงหรือกว้างขึ้นเราก็ปรับที่นี่นะครับ ค่าเวลาด้านบนตัวนี้ขนาดของ รูปคลื่นก็จะมีการเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ ขอปรับสักขนาดนี้แล้วกันนะครับ ที่ สองร้อย microsec นะครับ ต่อมาที่ vertical นะครับ ที่ channel หนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีการปรับรูปคลื่น position ขึ้นลงตามลูกศรเลยนะครับ แล้วก็ volt diff division นะครับ ก็คือปรับขนาดความสูงนะครับของรูปคลื่น หรือว่าตำแหน่ง ของรูปคลื่นให้เราเลื่อนไปให้อ่านง่าย ในนี้ก็ ปรับไปที่ตำแหน่ง ที่ศูนย์นะครับ เราจะได้ ดูแล้วก็อ่านง่ายนะครับ หรือถ้ารูปคลื่น มันไม่สวยหรือมันไม่นิ่งพอเราก็มาที่นี่นะครับ จะมีปุ่มที่เขียนว่า run แล้วก็ stop สีเขียวตรงนี้ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นสีแดงนะครับ สังเกตดูที่ ที่หน้าจอออสซิลโลสโคปมันก็จะหยุดการทำงานรูปคลื่นก็จะนิ่งนะครับ เราสามารถก็อ่านค่าได้ แต่เราถ้าต้องการวัดใหม่เราก็กดอีกให้เป็นสีเขียว มันก็จะทำการวัดค่าใหม่ ในกรณีนี้ก็ให้เราทำการกด stop นะครับ เพื่ออ่านค่า นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ดูได้นะครับอ่ะทีนี้ดูที่การอ่านค่านะครับ ก็คือเอา ค่าแรกนะครับ ก็คือค่า อี พี หรือค่าความสูงนะครับ จาก ยอด ขอบขาขึ้นนะครับ ก็คือตอนนี้กระแสไฟเป็น ดี ซี สองโวลต์นะครับ ก็คืออ่านยังไง เรามานับช่องตรงนี้ครับ หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง ประมาณ สองจุดสาม นะครับ เราก็นำค่าตรงนี้ครับที่เราอ่านได้ขอบขาขึ้นนะครับ สองจุดสาม คูณกับ สอง โวลต์นะครับ ก็คือได้เท่ากับประมาณ ห้าจุดสอง ใช่ไหมครับ อ่าเราก็ลองกดรันต่อนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ครับ measure นะครับ ก็คือการวัด เราลองกดดู อ่าสังเกตดูนะครับ ก็จะมีค่าการวัดขึ้นมาให้เราไล่ตั้งแต่ความถี่ period นะครับ mean พี เค to พี เค ก็คือ peak to peak เมื่อกี้เราอ่านได้ค่าได้เท่าไหร่นะครับ สองช่อง สองจุดสาม ช่องคูณกับ สอง ประมาณ ห้าจุดสอง นี่ครับ ก็คือค่าโวลต์ peak ตัวนี้ ห้าจุดสองแปด อ่าเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับ เป็นค่าความกว้างของอ่า หน่วยของลูกคลื่นตรงนี้ก็คือ สองร้อย millisec เราให้เรานับค่าทางด้านแนวนอนตรงนี้นะครับ หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง เราก็เอา ห้า คูณกับ สองร้อย millisec เอ้ย microsec นะครับ ก็ได้เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง millisec นะครับ ก็คือให้เอาถ้าอยากรู้ค่า f ก็คือเอา หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง millisec ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง เค เฮิรตซ์นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเราอยากรู้ค่าของ ตัวความกว้างของรูปคลื่นหรือ period นะครับ ก็ให้เอา หนึ่ง ส่วน หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ก็จะได้ หนึ่ง millisec เท่ากันตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นการอ่านค่าเบื้องต้นนะครับของออสซิลโลสโคปนะครับ